สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้คุณป้าสิพามาเบิง ประโยชน์ของใบเตย <laughs> โอ้ยเสียงบ่ค่อยดีขอประทานโทษด้วยค่ะเด้อ ประโยชน์ของใบเตยมีหลายอย่างเด้อค่ะเด้อ ใบเตยเนี่ยเอาไว้เฮ็ดขนมเด้อค่ะเด้อได้กลิ่นของใบเตย สีของใบเตยคือสีเขียวได้เบิดค่ะ เฮ้ยสิมาต้มเป็นยากินก็ได้คือกันค่ะ ว้ายประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะหากเฮิกได้เบิดเด้อค่ะเธอ แต่ว่าเมื่อนี้คุณป้าสิเว้าเรื่องใบมัน โอ้ยคอแห้งขอประทานโทษค่ะคอแหบ <laughs> การยังหัวเราะได้อยู่ค่ะ คือว่าใบของมันนี่ค่ะนอกจากเอาไปเฮ็ดขนมเอาไปเฮ็ดยาต้มอีหยังสารพัดแล้วเฮาก็มาพับได้ค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดหยังบ่ เอามาพับเฮ็ดใบนี่นะคะเฮ็ดดอกกุหลาบเนาะ เฮ็ดดอกกุหลาบ ถวายวัดได้ไหมค่ะวันพระ8ค่ำ15ค่ำอะเนาะ เฮ็ดดอกกุหลาบเฮ็ดดอกไม้นะคะเฮ็ดดอกไม้ ทำจากใบเตยกับใบสีเขียวเนาะแล้วก็ใส่ดอกดาวเรืองเข้าไปก็เป็นสี เหลืองโอ้งามค่ะเขียวเหลืองโอ้ย คักขนาดเลย อันนี้ฝีมือคนป่าก็บ่เก่งค่ะก็เลยใส่ฝีมือน้องเพิ่น คือน้องเพิ่นนี่เป็นแม่บ้านบ่แม่นเว้าผิด <laughs> เป็นแม่ค้าค่ะเป็นแม่ค้าขายอาหาร แต่ว่าเพิ่นก็รับจ็อบพิเศษค่ะ มีผู้สั่งดอกไม้ เพิ่นก็พับค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีฝีมือแหม <laughs> คุณป้าบ่โอ้ยบ่อยากเว้า <laughs> มีคือกันค่ะบ่แม่นบ่มี <laughs> แต่ว่า สู้เพิ่นบ่ได้แหม <laughs> คุณป้าก็เลยพามาเบิ่งค่ะวิธีพับดอกไม้เนาะ วิธีพับดอกกุหลาบค่ะเว้าผิดดอกไม้น่ะดอกกุหลาบ ด้วยใบเตยเนาะ ประโยชน์ของใบเตยก็ส่วนนี้ส่วนการเฮ็ดดอกไม้ไปวัดเด้อค่ะเด้อ นอกจากเฮ็ดขนมนมเนยอะไรเฮ็ดสีขนมแล้วก็ ต้มเป็นยาแล้วก็เฮ็ดอันนี้ได้คือกันค่ะโอ้ยประโยชน์มหาศาลเด้อค่ะเด้อใบเตยผู้ใดบ่มีก็ปลูกไว้เนี่ยเด้อ ใบเตยเพิ่นมักน้ำเด้อค่ะเด้ออยู่หม้องน้ำคงน้ำค่ำนี่งามงาม เพิ่นมักอยู่หม้องแดดดอก หามาปลูกไว้มีประโยชน์หลายค่ะ มื้อในวันพระใบไม้บ่มีก็เอาใบนี่แหละค่ะแทน คันอยากให้มีความรู้สึกว่า มันงามอยากให้มันงามอยากให้มันอยู่โดดๆกับเฮาก็ นี่แหละค่ะพับเป็นดอกกุหลาบจังซี่ล่ะค่ะพับบ่ยากค่ะพับบ่ยาก คุณป้าพามาเบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดให้เนี่ย พับเสร็จแล้วนี่คุณป้าก็สิไปไว้ห้องนอนค่ะเพราะว่าหยัง เอาไว้ดมซะแล้ว มันหอมจ้ะค่ะมันหอมใบเตยหอมเนาะ แล้วก็ บางคนมีรถเด้อค่ะเด้อค่ะเอาไว้ใส่ในรถได้ก็ได้ หอมค่ะหอมหอมหอมธรรมชาติแหม บ่แม่นว่าหอมอีหยังปานนั้นดอกบ่แม่นปานนั้น <laughs> หอมธรรมดานี่แหละค่ะท่านผู้ชม <laughs> วิธีพับค่ะ อันนี้คุณป้าพามาเบิ่งวิธีพับ พับบ่ยากค่ะ พับบ่ยาก พับง่ายอยู่ หมุนไปหมุนมาแต่ว่าคว่ำหน้าคว่ำหลังประมาณจั่งซี้ล่ะ <laughs> คุณป้าก็ฝึกเฮ็ดอยู่ได้2ดอกอยู่ค่ะ โอเคอยู่ อันนี้สิเฮ็ดเป็นต้นนะแหม เพิ่นสิเฮ็ดเป็นต้น เพิ่นก็เลยพับทั้งต้นจั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็แม่ใบมันสิเหี่ยวๆจักหน่อยหนึ่ง มันอยู่2มื้อแล้ว เพราะว่าน้องเพิ่นมาวางพับให้ ก็เลยได้ประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะ เว้าถึงเฮ็ดแล้วงามค่ะ งาม โชว์ได้ค่ะ เอาไปตั้งโชว์แจกกงแจกกันได้ ถวายพระได้ เอาไว้ห้องนอนเฮาก็ได้ ได้เบิดค่ะ หาดอกไม้สีขาว สีเหลือง สีแดงมาใส่ก็งามค่ะ ได้ คือแบบว่าให้ความสุขทางใจ เว้าง่ายนะท่านเนาะ พับดอกไม้นี่ก็เป็นความสุขทางหนึ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เฮ็ดดอกไม้ส่งเขาเจ้า เขาเจ้าสั่งนี่ก็ได้เงินค่ะ อาจสิเงินอาจสิเบา เพราะมันเป็นงานเบานะคะท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าอย่าไปท้อแท้เด้อค่ะเด้อ มีความสุขแหม เฮ็ดแล้วเฮ็ดมีความสุขเนาะ ปลูกไว้ข้างๆบ้านนั่นน่ะค่ะ ปลูกไว้เลย คุณป้าก็ปลูกไว้2-3กอ นึกว่าบ่รอด เอ้า รอดเด้อค่ะเด้อ บ่ตายแหม บ่ตาย โอเคอยู่ เนี่ย มันสิออกมาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม โอ้ บ่ยาก บ่ยาก ลองฝึกเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ลองฝึก บัดเฮ็ดขายได้ก็เฮ็ด เพราะเฮามีรายได้หั้นแหม อย่าสิว่า เอ้ย เงินน้อย บ่เอาดอก บ่อยากเฮ็ด อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ว่าซั่นเพิ่นว่าแหมท่านผู้ชม เฮ็ดไปโลด ได้เท่าใดเฮาก็เก็บ เก็บเล็กผสมน้อยท่านผู้ชม อย่าสิไปดูถูกเด้อ ซุมื้อนี้หาเงินยากเด้อ เศรษฐกิจบ้านเฮาแฮ่งเป็นจั่งซี้อยู่อะ บ่ประหยัดอยู่บ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม อย่า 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 อย่าสู่ไปเฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดไปโลด มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ด 5 บาท 10 บาท เก็บไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าซุมื้อนี้ค่าครองชีพมันแพงเนาะ ประหยัดช่วยกันเด้อค่ะเด้อ ก็ซั้นเฮาอยู่บ่รอดกันเด้ เนี่ยคุณป้าเอางานเบามาให้เบิ่ง เงินเบาก็บ่เป็นหยัง อย่าไปคิดมาก แล้วก็หาปลูกไว้นำบ้านซะ ส่วนมากก็มีแต่คนมาขอล่ะว่า คนปลูกบ่ได้ใช้ คนใช้บ่ได้กิน <laughs> บ่แม่น คนปลูกบ่ได้ใช้ คนใช้ก็บ่ได้ปลูกกันล่ะวะ <laughs> เป็นสัจธรรมของโลก กับบ้านคุณป้านี่ปลูกไว้ คุณป้าก็บ่ได้ใช้ดอกว่า มีผู้มาใช้แทน <laughs> เป็นปกติท่านผู้ชมเนาะ ให้แหน่ ขายแหน่ จั่งซั้นล่ะค่ะ ตัดขายก็ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นเงินอีกเด้อ อย่าเว้าเด้อ อย่าเว้าเด้อ ได้เงินอีกเด้อ ได้เงินดีด้วย ตัดปลูกขายเลยค่ะ ผู้ใดมีที่ว่างเนาะ มันมักน้ำค่ะ มันมักน้ำ เอา โอเค เอาแค่นี้ล่ะค่ะ คลิปนี้มาให้เบิ่งเนาะ พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ